สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำตำป่นปลาทูค่ะ ตำป่นปลาทูสูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นนะคะ ไปเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ตามเจ๊วุ้นมา วันนี้เจ๊วุ้นก็จะพาเพื่อนๆมาทำนี่ค่ะ ป่นปลาทูเนาะ ป่นน้ำพริกปลาทูแบบใส่มะนาวนะเพื่อนๆ ไม่ใส่ปลาร้าเนาะ อันนี้ค่ะปลาทู ปลาทูนี่เจ๊วุ้นซื้อมาเข่งละ 25 บาทค่ะ 25 บาท อันนี้เจ๊วุ้นใช้ 5 เข่งเนาะ เดี๋ยวเราจะนำปลาทูไปทอดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะพริกขี้หนู พริกขี้หนูเจ๊วุ้นจะใช้พริกขี้หนูด้วยนะ เพื่อความเผ็ดเนาะ พริกขี้หนูเอาเขียวแดงนะคะ ผสมกัน แล้วก็พริกหยวกสีนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ผสมกันเนาะ เนื้อพริกเราของเราจะได้เยอะเยอะเนาะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะนี้จะมีหอมแขกค่ะ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปคั่วเนาะรวมกัน กระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคั่วรวมกันนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ มะนาว น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ มีน้ำปลาเนาะ แล้วก็เกลือค่ะ อันนี้เป็นเกลือ อันนี้ชูรสค่ะ ผงนัวเนาะ ใครไม่ทานไม่ใส่ แล้วก็อันนี้ค่ะรสดี เพื่อความเข้มข้นของน้ำพริกนะคะ เจ๊วุ้นใส่รสดีด้วยนะ แล้วก็นี่ค่ะ เพื่อสีสันเนาะ เจ๊วุ้นก็จะมีนี่ด้วยค่ะพริกป่น พริกป่นผสมลงไปนิดนึง เพื่อความเผ็ด แล้วก็เหมือนสีสันสวยค่ะ แล้วก็น่าทานมากขึ้นค่ะเพื่อนๆ มันก็จะไม่เป็นขาวๆเนาะน้ำพริกปลาทูของเรา เดี๋ยวมาดูสูตรเจ๊วุ้นกันว่าทำยังไงให้น้ำพริกปลาทูดูน่ากินเนาะ อันนี้ค่ะ มีมะนาวลูกด้วยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงไปด้วยกันนะคะว่าเครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำพริกนี่ไปคั่วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็นำพริกเรามาใส่กระทะแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ กระทะนี้เจ๊วุ้นเอาไว้สำหรับคั่วพริกโดยเฉพาะเลยเนาะ ทำน้ำพริกอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ใช้กระทะใบนี้ค่ะ <laughs> คั่ว อันนี้ก็คั่วไปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ให้มันแบบว่าสลบเนาะ แล้วก็มีความสุกนะเพื่อนๆ ต้องให้มันสุกนะคะ ถ้าพริกไม่สุกเนาะ น้ำพริกเราจะเสียง่ายค่ะ แล้วก็มีกลิ่นฉุน มีกลิ่นแบบว่าไม่หอมค่ะ ถ้าพริกไม่สุกนะ มันจะไม่มีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนเขียวพริกอะไรอย่างเงี้ย เราต้องคั่วพริกให้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ว่าพริกสุกแล้วเนาะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องใจร้อนเนาะ ไฟอ่อนๆ ไฟแบบว่าปานกลางอ่ะ ไม่ต้องอ่อนมากแล้วก็ไม่ต้องแรงมากค่ะ ประมาณนี้เนาะ เจ๊วุ้นก็เตรียมเรียบร้อยนะคะ อันนี้พริกขั่วเนาะที่เรานำไปคั่วปลาทูนี่แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีตำก่อนเนาะ ไปนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่จ้ะใส่ไปแบบนี้เลยไปปั่นก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปใส่โคกค่ะ นี่เจ๊วุ้นก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ปั่นแบบนี้แล้วนะเพื่อนๆเทใส่ไปในโคกเลยค่ะ น้ำพริกปลาทูแห้งเนาะเจ๊วุ้นไม่ใส่น้ำนะคะ สูตรนี้เนาะ มันจะมีแบบว่าใส่น้ำกับไม่ใส่น้ำนะ วันนี้เจ๊วุ้นเอาแบบแห้งค่ะ เสร็จแล้วเรา นำปลาทูที่เราแกะอย่างนี้นะใส่ลงไปในครกเลยค่ะ เจ๊วุ้นแกะไว้ให้คุณแม่แกะ <laughs> ให้คุณแม่ช่วยแกะ แกะไว้อย่างนี้เลยนะใส่ลงไปเลยค่ะตำไปด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตำให้ มันแหลกไปกับ ไอ้นี่ค่ะน้ำพริกเลยที่เราปั่นไว้เนาะ ตำไปแบบนี้เลย ตำได้อย่างนี้แล้วนะเพื่อนๆเริ่มปรุงเลยอันนี้ค่ะเจ๊วุ้น จะชอบใส่อันนี้ไปด้วยนะคะเพื่อนๆพริกป่นเนาะ พริกป่นเนี่ยจะทำให้น้ำพริกของเราสีสันสวยงามเนาะแล้วก็จี๊ดจ๊าดขึ้นมานิดนึงค่ะใส่พริกป่นไปด้วยช้อนหนึ่งเนาะเพื่อนๆ สีสันจะได้สวยงามเนาะ ตำป่นปลาทูไม่ซีดขาว น้ำปลาค่ะ1 2 3 4 ช้อนโต๊ะค่ะน้ำปลาเนาะ ผงนัวเนี่ยใครไม่ทานไม่ใส่นะเจ๊วุ้นใส่เพราะเจ๊วุ้นทำขายเนาะใส่นะคะ1 ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปเลย ใครไม่ทานไม่ใส่เนาะคนไม่ทานก็อาจจะไม่ชอบเนาะ อันนี้ปกติค่ะ แต่ว่าเราทำขายก็ปกติค่ะต้องใส่เนาะ เจ๊วุ้นใส่รสดีครึ่งช้อนค่ะเพื่อความนัวเนาะ ใส่เกลือ เล็กน้อยค่ะประมาณ ปลายช้อนค่ะใส่ไปเพื่อความเค็มให้แบบเค็มมันจะได้ นำขึ้นมาเยอะหน่อย ถ้าน้ำปลาอย่างเดียวมันจะเค็มไม่อร่อยนะเพื่อนๆใส่เกลือด้วยนะคะ อะไรอย่าง อันนี้ค่ะมะนาวเมื่อกี้เราใส่ น้ำปลา4 ช้อนโต๊ะเนาะมะนาวเนี่ยเราจะใส่6 ช้อนค่ะ1 2 3 4 5 6อันนี้ เจ๊วุ้นได้นำมะนาวลูกกับมะนาวคั้นสดมาใส่รวมกันนะเพื่อนๆ ใส่แล้วก็ตักไว้แบบนี้เลยเนาะเพื่อว่าจะได้ตวงง่ายเนาะ ถ้าเราบีบแล้วเราจะตวงยากเพื่อนๆทำแบบนี้ค่ะ ถ้าเราขายข้าวแกงเนาะมีน้ำพริกขายด้วยอ่ะเพื่อนๆมันก็จะช่วยทำให้ ได้ยอดขึ้นมาอีกเนาะถ้าเราขายข้าวแกงอย่างเดียวอ่ะได้ไม่เท่าไหร่หรอกเนาะแต่ถ้าเรา มีพวกน้ำพริกเสริมด้วยอ่ะมันก็จะได้เงินมากขึ้นเนาะมีน้ำพริกมีปลาทอดเนี่ยค่ะ มีเป็นพวกปลาทงปลาทูอะไรเงี้ยมีอะไรที่ว่ามันไม่แพงมากเราก็นำมาขายคู่กันค่ะเพื่อนๆจะได้แบบว่าได้ยอดเนาะ ถ้าเราจะขายข้าวแกงอย่างเดียวอ่ะกำไรมันน้อย เราต้องขายควบคู่กันไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววุ้นชิมก่อน อันนี้มันจะออกเค็มน้ำนิดนึง เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะใส่มะนาวเพิ่ม2ช้อนค่ะ ไม่เปรี้ยวนะเพื่อนๆแต่ว่าเราทำสูตรมะนาวเนาะเราไม่ได้ทำสูตรปลาร้าใส่แบบนี้ค่ะ มะนาวใส่ลงไปอีก2ช้อน รับรองว่าไม่เปรี้ยวอร่อยค่ะเพราะว่าปลาทูมันก็จะมีความเค็มเนาะ อันนี้มันจะค่อนข้างจะแห้งลงไปนิดนึงนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะ นำน้ำต้มสุกมาใส่สักหน่อยเนาะเพื่อให้มันแบบว่า เหลวกว่านี้นิดนึง แบบแห้งนะแต่ว่าไม่ได้แห้งมาก เดี๋ยวต้องใส่น้ำลงไปอีก อันนี้เจ๊วุ้นก็ต้มน้ำมาแล้วนะคะเพื่อนๆเทน้ำลงไปนิดนึงเนาะ เอาสัก2ทัพพีค่ะไม่ต้องเยอะนะเราเอาแบบแห้งๆค่ะเพื่อนๆมันแห้งพอไปใส่ลงไป เดี๋ยว2ทัพพีพอ กินก่อน พอดีเลย รสชาติจะออกเผ็ด เผ็ดแบบไม่มากนะเพื่อนๆกลางๆ แล้วก็ มีความอร่อยค่ะเปรี้ยวเค็ม เปรี้ยวเค็มนัวๆมากๆเลยอร่อยแล้วก็พอดีเลยเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะเจ๊วุ้นก็จะมาเทให้เพื่อนๆดูนะคะ เสร็จแล้วเนาะตำป่นปลาทูของเรา นี่จ้ะ ใส่ลงไปในนี้เลย ทำแบบแห้งๆค่ะเพื่อนๆอร่อยดีเวลาเราจิ้มเนาะ คลุกกับข้าวหรือกินกับผักจะกินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้าได้หมดเลยค่ะอร่อย เราก็จะมีทั้งแบบน้ำแบบแห้งนะเพื่อนๆของเจ๊วุ้นเนาะไม่ได้แบบว่าทำอย่างเดียวเนาะทำให้เขามีเลือกหลายๆอย่างค่ะน้ำพริกหลายอย่างมากร้านเจ๊วุ้นเนาะเกือบเป็น10อ่ะ เป็น10น้ำพริกค่ะที่ลงให้เพื่อนๆดูอ่ะมีเกือบทุกอย่างค่ะทุกวันเนาะแต่เป็นพวกตำป่นเนี่ยจะเป็นบางวันค่ะที่เราจะมีเนาะก็ เนี่ยแบบนี้เลยเพื่อนๆน่าทานมากเลยเห็นไหมพริกป่นจะช่วยทำให้สีสันของน้ำพริกของเราอ่ะดูน่าทานขึ้นค่ะลองเอาไปใช้สูตรนี้ดูนะแล้วก็ความหอมของมันเนาะแล้วก็จะช่วยทำให้สีสันของน้ำพริกเราสวยงามค่ะไม่จืดชืดถ้าเราใช้พริกอ่อนอย่างเดียวหรือว่าพริกพวกแบบว่าธรรมดาอย่างเดียวอ่ะเราเอาไปคั่วสีมันจะเข้มเนาะเพื่อนๆแล้วก็สีมันก็จะค่อนข้างจางๆแต่ถ้าเราใส่พริกป่นลงไปช่วยเนาะมันจะทำให้น้ำพริกเราสีสันน่ากินด้วยเดี๋ยวเจ๊วุ้นก็จะไปตักให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิมนะคะ20 บาทตักยังไงเนาะน้ำพริกปลาทูโอเคอันนี้แบบใส่มะนาวนะเพื่อนๆไม่ใช่ใส่ปลาร้าเนาะวันหลังเจ๊วุ้นก็จะมาทำให้ดูนะคะใส่ปลาร้าเนาะ โอเค นี่ค่ะเจ๊วุ้นก็จะมาตักให้เพื่อนๆดูนะคะน้ำพริกปลาทูเราเนาะเสร็จแล้วแบบแห้งนะคะเพื่อนๆเจ๊วุ้นก็สลับสลับไปเนาะถ้าเป็นน้ำพริกพวกป่นพวกเนี้ยค่ะก็จะเป็นบางทีก็จะเป็นพวกป่นปลาร้าป่นปลาทูป่นปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสลับสลับกันไปเนาะอันนี้เจ๊วุ้นจะมาตัก20 บาทให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้เราใช้ถุง4 ครึ่งคูณ8ค่ะไปบอกเขาเนาะว่า4 ครึ่งคูณ8นะถ้าเจ๊วุ้นตักน้ำพริกนะคะ ถ้าน้ำพริกเนี่ยไซส์พวกนี้จะ4 ครึ่งคูณ8หมดเลยเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ เจ๊วุ้นก็มาตักให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะนี่น้ำพริกปลาทูเนาะน้ำพริกปลาทูสูตรใส่มะนาวนะเพื่อนๆไม่ใส่ปลาร้าเนาะแล้วนี่ค่ะน้ำพริกที่เจ๊วุ้นขายคู่กันเนาะถ้าเพื่อนๆเราซื้อแบบนี้ก็จะ30 บาทค่ะแต่ถ้าซื้อน้ำพริกอย่างเดียวก็20 บาทถ้าซื้อผักอย่างเดียวก็คือ10 บาทค่ะอันนี้เราไม่ได้บังคับขายคู่กันนะคะแล้วแต่ลูกค้าเขาจะเลือกเนาะเจ๊วุ้นก็มาตักให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะน้ำพริกปลาทูของสูตรร้านเจ๊วุ้นเนาะเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว